วันนี้เราจะไปเดินทางไปกรุงเทพนะครับ เราอยู่ที่โรงพยาบาลจอมทอง ลูกค้าต้องการรถเคลื่อนย้ายผู้เสียชีวิตนะครับ แล้วก็โลงวันนี้เราจะเป็นโลงไม้สักมานะครับข้างหลัง นี่เดินทางไปแถวๆคลองเตยนะครับ ออกจากเชียงใหม่น่าจะประมาณเมื่อแรงอะไปถึงพุ่นประมาณเช้าๆแต่ญาติบอกว่า ญาติจะไปเจอกันว่าเห็นประมาณ 10 โมง 9 โมง 10 โมงเมื่อเช้าวันพุธนะ กับทีมงานนะ นี่ครับแล้วก็เราใช้รถของเราเนี่ยขนย้ายนะครับเป็นโรงหน้าเสาสอง นี่ไม้สักเนี่ยถ้าเป็นไม้สักเห็นลายไม้ไหม ลายไม้มันจะงามกว่า ไม้ที่มันเป็นอัดกระดาษอะ ดูดิ ข้างในก็ นี่มีที่นอนเรียบร้อย เดี๋ยวรอญาติมา โอเค เขาก็นั่งๆนอนๆรอแถวๆเนี้ย ครับ ตอนนี้เราลัดมาทางเส้นบ้านหาเพราะว่า เส้นดอยตีพวกเนี่ยผมกลัวมันไปติดไงมันเป็นช่วงเวลาเลิกงานพอดีนะครับตอนนี้ฝนก็ตกหนักนะครับลูกมาจากทางเหนือ ฟ้าผ่าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยอย่างหนักเลย นี่นะครับลงอย่างนี้ ต้องค่อยๆขี่นะถนนหมื่นนะมีเกษตรไม้นะ เนี่ยตรงนี้ห้องเดียวอ่ะเห็นปะ เนี่ย อันนี้ห้องลง ไม้ ไม้อ่ะ เมื่อกี้เหมือนเจอรถโต๊ะข้างทางนะครับ น่าจะโต๊ะตะกี้นี่แหละคนอยู่ในห้างอยู่อ่ะ เรากำลังอยู่เทิร์นมาพอนะแต่ฝนตกค่อนข้างหนักมากเลยเนี่ย โอ้ย เสื้อฮะมันกันฝนอยู่แล้วน่ะค่อยๆค่อยๆ
โอ้เราเสื้อเขียวกันไหม
ฮ่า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  น้องพอเหรอ มีคนเจ็บกันอ่ะ เอ้ย โอ้ ตกกันเนี่ย ถ้าน้องมันมีอยู่ในห้างอยู่ก้า น้องพอล้อเจ็บกันอ่ะ มันเป็นยังก้า อ๋อ ประสานรถยกก็ยังถามมาเหรอ เด้โทรหามูลเนี่ยมูลรถยกอ่ะ ทรงนี้ให้ขึ้นมาได้เนาะ
ปิดประตูรถเปีย
ปิดประตูไอเอิร์ธปิดประตู
อย่าง
เบียร์หมด
ว่าไหน
ลุงมันบอกว่าเฮ้ยโทรหากู้ภัย
อ๋อ
ก็บอกว่าเขามีนี่แล้วอย่าเอารถโยกก็นุ่มรู้เรื่องอ่ะยังไงเนี่ย
เมาเหล้าเหรอ
เมา
เมาอ่ะเลยโอ้ สีหายละ
อะไร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่ก่อน
เดี๋ยวโทรหานี่โยมรถยกเหรอ
เอาเลยเอาเลย
เนี่ยโทรตอนนั้นไปไหน เอ้ยโทรหาต่ำดีกว่าว่ะ ดีนะมาปะเนี่ยตอนแรกขี่ไก่นึกว่ามันเป็นยัง เอ้ยประสานตั้มเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไอ้ก้อยเอาไปคือมันอ่ะไอ้ครับประสานรถยกนี้นะครับอีกอ่ะ
ไอ้เออตรงอ่ะ
ไอ้เออนะไอ้เรื่องของอ่ะ ครับ คือเดิม
ก็หมดน้ำมันเท่าไหร่อ่ะ พวกมุกเปิ้ลแห่งปีน
น่าจะเมาค่ะนะอ่ะ บอกไปคือคนอ่ะ อู้กับหูเรื่องวะเนี่ยไอ้เอิร์ธกับอู้ไปจิ้วหูเรื่องไง แหม
แล้วแม่ไปไหน
นี่ อันนี้ประสานรถยกนี้เลยนะครับลุงครับ ลุงเจ็บตรงไหนก็ มีเจ็บตรงไหนก็ผมขอมีชุดอุปกรณ์ทำแผลนะโอเคครับ
งานมาส่งมันเสียรับ
อ๋อโอเคครับโอเคครับจะได้ลุงติดต่อนี่นะครับแต่ผมโทรบอกกู้ภัยให้ละ ครับ
มาเปิดร้านแล้วกะ
ตอนนี้เราอยู่ระหว่างจะไปส่งผู้เสียชีวิตนะครับคลองเตยพรุ่งนี้ มาเจออุบัติเหตุ ลงข้างทาง เรียบร้อย อันตรายไป ไปไหนเมาอ่ะ
เอานู่นเนอะ
ไอเอิร์ธเมาอ่ะ เออโอเค ไปแล้วเดินทางต่อนะครับผมประสานเรียบร้อยแล้ว คนจีนว่าจะรออยู่นะเพราะว่าฝนตกหนักขนาดนี้ บ้างมาเลย
รถโยกออกมาละ
ประสานละประสานของหมู่ตามออกมาละ เราเดินทางต่อนะเนี่ยตะกี้เข้ามาเหมือนเดิมเลยตะกี้ เจอตรงนี้เลยเนี่ย ให้ไหลอ่ะก็ค่อยลงเลยก็อันตรายเนี่ย มันลงยาวเนาะให้คุมรถไปอยู่อ่ะไหม ครับตอนนี้ครับ มีรถจอดด้วยครับเมื่อกี้เขามาช่วยเรียบร้อยละ โอเค
ประสานรถโยกเรียบร้อยแล้วพี่
ครับผมเดี๋ยวรถโยกมาครับพี่
เดี๋ยวรถโยกมาครับ
เดี๋ยวรอสักการรถโยกมาแล้วครับ เดี๋ยวมีประชาชนมา ช่วยครับเนี่ยต้องหากิ่งไม้ลงแล้วก็จะได้รู้ว่ามีคนช่วยเนาะ
อันตรายเอา
ไปเอาหมดภารกิจแล้วเอาประสานเรียบร้อยแล้วพ่อเราต้องส่งผู้เสียชีวิตถึงพรุ่งนี้เช้านะครับ เราอยู่ที่บ้านทานะครับตอนเนี้ย เราออกมาแดดยังดีๆอยู่เลย มันไล่ตัวก้นลงมานะครับบ้านทาดูความเสียหาย เราภารกิจส่งผู้เสียชีวิตนะครับกรุงเทพ สวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้ เราตื่นมาละ สันนิบาต
อีก500 เมตรเลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนเกษมราษฎร์
มันขี่จะได้วะเนี่ย เรากำลังเดินทางไปวัดคลองเตยนอกนะครับ
ไม่เหรอวะ
นี่เหรอ
มาหน่อย
เอ้ยนี่รถมันไปก่อนไง
อายุหน้าไปตาเรือนี่อ่ะ
อีก300 เมตร เลี้ยวซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนท่าเรือ 3
บาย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  บายบายบาย
นี่หน่วยบรรเทาวัดคลองเตย ตอนนี้เรานำร่างลงเรียบร้อยนะครับ ญาติบอกว่าไปเสียชีวิตอยู่ที่ อำเภอจอมทอง
ถ้าผมว่ามันมาอยู่
เรากำลังจะออกจากวัดคลองเตยนะครับ เดี๋ยว <coughs> คุณปิ๊งมีกรุงเทพเนี่ย เราโทรมันกันหรอ มันลูกเสน่ห์ น่าสลิดว่าขอเจ้าเจ้า เฮ้ยถอยมาก่อนเอาไปได้ เราปฏิบัติภารกิจที่กทมเสร็จเรียบร้อยนะครับส่งร่างคุณตาลงที่วัดคลองเตย นอกนะครับรับแจ้งคุณตาไปอยู่ที่อำเภอจอมทองนะครับเกษียณไปแล้วประมาณ20 ปีอะ ไปอยู่ปุ่นเลยอายุ80 กว่าหน่อยๆนะครับ ทางข้าราชการเกษียณทางใต้เพิ่นนิยมจะขึ้นไป ทำสวนทำอย่างอยู่ทางเหนือหมดนะครับ เพราะว่าผมมาส่งหลายเคสเหมือนกันนะ คนเฒ่าอายุเยอะๆอะพ่อใจส่วนใหญ่เพิ่นแบบ อยากไปมีชีวิต แบบชิลๆแถวทางเหนือครับ ผมไปส่งหลายคนนะอยู่ตั้งลี้ตั้งจอมทองตั้งบ้านโฮ่งเนี่ยนัก ไอ้เปิ้นไปเสาะซื้อสวนลำไยกาไปอยู่ตามต้งตามนานะ นี่เราเดินทางออกมาจากกรุงเทพพร้อม หัวหน้าปิ๊งนะครับคุณปิ๊งมาส่งเคส ที่ห้ามลูกโรงพยาบาลสมบัติตองมาแต่ว่า ผม ออกเมื่อแรงต่อมาเอาลงมานะครับมีทั้งหลังหมดคุณปิ๊งอ่ะ ทีมงานกับรับคนน่ะ สองคน เดี๋ยวเราจะไปแวะกินลาบแถวๆนครสวรรค์นะครับคุณปิ๊งว่ามีร้านประจำอยู่ท่าน เดินทางไกลๆมัน กินอย่างได้น้อยอ่ะ มาม่วนอะไรพวกขี่รถเมินเนี่ยเนาะ เจ็บแข้งเจ็บขามาเลย โอเคเดี๋ยวเราเดินทางต่อแล้วเดี๋ยวไปปากร้านลาบ ลาบยโสลาบยโส
วัน
ตอนนี้เราอยู่เลี่ยงเมืองนครสวรรค์นะครับเราออกเลี่ยงเมืองมาได้สักแป๊บเดียวเอง มากินลาบยโสนะครับและร้านประจำหัวหน้าปิ๊ง โคตรฮ้อนเลยอะ คุณปิ๊งไปส่งมาเจอกันแต่เจ้าที่กรุงเทพนะตั้งแต่คืนเลย มดส้มขอเอาไข่มดส้ม ขอเอาไข่มดส้มอ่ะ นี่คือเราแล้วภารกิจส่งทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับเรากลับเชียงใหม่พร้อมกันเลย2 กัน ดูแต่งตัวไปเรียบร้อยแล้วนี่ เสร็จงานแล้ว คุณปิ๊งตามมากินลาบนี่เรียกเมืองนครสวรรค์
ใช่ไหม
นี่เหรอ
ปลาตก
นี่ เอาไปบอกก้อยขมแกงอ้อมน้ำตกเนื้อ
แป้งนมแป้งนม
แป้งนมยาง
แป้งนมย่าง น้อยอ่ะตับส้มอย่างนะโอเคนะ
สูตรเด็ดเลยนะ
แบบ
อ๋อ
ไข่เค็มอ่ะ
นี่ ความจริงครับผมก็ไม่ได้รีบกลับหรอกพอดีมันมี ซึ่งสองการมีงานนะผู้ คุณปิ๊งกับมีงานเจ้า เอาหมายว่าแม่ชีไปใส่บาตร
ใส่บาตรที่ลำพูน
เอาแม่ชีไปใส่บาตรผมมีสนามฟุตบอลเมื่อแรงครับแล้วก็เมื่อเช้าต้องไปเตรียมรถอ่ะ เมื่อแรงมาแข่งเชียงใหม่ FC ปะเชียงใหม่ยูไนเต็ด
ชุดใหญ่อ่ะ
ชุดใหญ่
ชุดใหญ่
งานเต็มหน้าเต็มตา
ต้องไปใส่น้ำสวน
ต้องใส่น้ำสวนถึงจะมีงานเว้ยถ้าไปใส่น้ำสวนนี่บะหมี่ อันนี้พร้อมๆเลยนะบะหมี่ ข้าวนึ่งเหรอสั่งละ
เข้าเอาสัก เอาคนเท่าไหร่อ่ะ เบียร์พี่เหรอ
เอามาหนึ่งสองเอามาสี่ก็ได้ผมกินมาหมดไปได้ เดี๋ยวรอกับข้าวมาก่อนเนาะ
ยอดนะ
กลิ่นหอมดีเนี่ย
ดีที่สุด
ไหนอ่ะไม่ดีอ่ะ
มันเลง
อันนี้ดีอ่ะ
น้ำมันยอด
แกง
ใช่มันจะซาบปลาเกลือซาบนี่ไง
แ
แกงแคนะ นี่แกงออมอีสาน ดูหน้าตาแกงออมอีสานเนี่ย ประเภทนะครับแต่มันหอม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 หมูฮักหมูเนี่ย
เอาผม
มาเกินบทเพลง ตอนนี้เรากินข้าวอิ่มกันแล้วนะครับ ใกล้เสร็จแล้วก็นั่งนอนพักกันก่อนเอาไว้ครับ เหนื่อย หลับน้อยขี่รถไกลเลย แต่ละคน เดสกรรมก็น่าจะมัน 3-4 ทุ่มครับถึงเชียงใหม่ นี่ก็พักผ่อนอากาศในประเทศก็ค่อนข้างที่จะไม่จะร้อนนะครับ จักบาท
395 บาทจ้า390 บาท
ผมไม่เอาตังค์มา มี300นะครับ
ได้ครับ
เอามาเห็นร้อย อ๋อขอบคุณครับผม
จ้า
มาแล้วป่ะ ครับพี่